เอาละฮะทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่อง Mixzis Highlights อีกเช่นเคยนะครับผมอะวันนี้เราจะมาสอนวิธีการปั๊มเพชรนะครับทุกคนและมีขีดนะครับเป็นการปั๊มเพชรแล้วก็ปั๊ม อี พี ด้วยนะครับผมนะสำหรับการปั๊มเพชรแบบนี้นะฮะเราจะเล่นในโหมดของ Infinity Mode นะครับทุกคนก็คือการใช้ในส่วนของไลท์ยากามินะครับผมแล้วก็ในการปั๊มเงินอ่ะในส่วนของเบลมานะครับผมหรือวูมานั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของมีฮอคนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่มีไลท์ยากามิหรือไอ คีระนะครับทุกคนก็คือใช้ได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็นิสโกะจังแล้วก็ในส่วนของโทกะนะครับทุกคนเพื่อเป็นการติดเลือดแล้วก็วางในส่วนของตัวนี้เพื่อทำ damage สูงสุดนะครับทุกคนคือใช้งานได้นะครับทุกคนเอามาแทนในส่วนของโบลี่นั่นเองนะครับนะ ก็ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่โหดมากเลยนะครับเซตเนี่ยที่ผมแบบใช้งานมานะเป็นเซตที่ผมคิดว่ามันโหดมากแหละขึ้นประมาณ wave ห้าสิบได้เลยนะครับทุกคนเนี่ยสำหรับเซตพวกนี้นะฮะแล้วที่ผมบอกว่าจะมาปั๊มเพชรใช้ไลท์ยากามินั่นเองนะครับผมในการกด วางแล้วก็ boost ในส่วนของเออร์วินถ้าเรามีเพื่อนแบบมีเออร์วินอะไรประมาณนี้เราก็ใช้เพื่อนนะฮะในการ boost นะฮะทุกคนคือการ boost ครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะได้ประมาณสี่ stack นะฮะนั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของคีระหรือเอ่อ ไอในส่วนของเดโนสผมเนี่ยเวลอยู่ที่ยี่สิบเก้านะครับผมซึ่ง boost เนี่ยประมาณได้ประมาณเอ่อ damage อยู่ที่หกหมื่นนะครับนะครับทุกคนก็คือใช้ได้เลยนะครับทุกคน ซึ่งกดทีนึงเนี่ยจะทำ damage ไปประมาณสิบล้านเลยนะครับสำหรับ wave สี่สิบเอ็ดถึง wave สี่สิบสองนะครับทุกคนก็คือใช้งานได้นะซึ่งที่ทำ damage เนี่ยทุกคนก็ยังอาจจะยังไม่รู้นะฮะว่าทำไปทำไมนะนั่นเองนะครับผมทุกคนก็คือ quest เนี่ย มันจะมีให้ทำ damage นะครับทุกคนซึ่ง เล่นในส่วนของอ่าไอตรงเนี้ยไอ Infinity Mode นี่แหละ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ อีก quest หนึ่งเนี่ยอืมก็ให้เล่นไอในส่วนของ wave ให้ถึงสี่สิบห้าถึงห้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับผมทุกคนซึ่งได้น้อยนะ ถ้าเป็น quest ประจำวันเนี่ยได้ได้วันละร้อยเพชรนะครับทุกคนแล้วก็อันอื่นๆเนี่ยซึ่งถ้าเราขยันทำจริงๆเนี่ยอาจจะได้ประมาณวันละพันถึงสองพันเพชรกันเลยนะครับทุกคนซึ่งหาง่ายมากเลยนะครับเพชรเนี่ยแล้วก็ สำหรับการปั๊มเพชรเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่แบบ quest ตันแล้วเพราะว่า quest quest เนี้ยมันตันอยู่ที่สามร้อยนั่นเองนะครับผมทุกคนสำหรับอ่า patch เก่านะมันตันอยู่ที่สามร้อยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาอัปเดตเพิ่มมาหรือยังนะฮะแล้วก็สูตรเนี้ย สำหรับคนที่เสร็จแล้วนะฮะอันนี้แบบเสร็จแล้วนะให้เข้าตรงนี้นะครับผมทุกคนซึ่งผมจะไม่เข้าไปนะฮะเพิ่ง ให้ให้เอ่อคุณผู้ชมเข้าไปดูเองนะฮะจะได้แบบรู้ไงว่ามันยังไงนะซึ่งการเข้าตรงเนี้ยก็คือการรอห้าร้อยวิเพื่อรับเพชรนั่นเองนะครับผมซึ่งห้าร้อยวิครั้งหนึ่งจะได้ประมาณห้าเพชรนะครับทุกคนแล้วก็เงินอีกประมาณอืม เจ็ดบาทนะครับทุกคนซึ่งใครเติมคูณสองมันเนี่ยก็ได้ประมาณห้าร้อยวิแล้วแล้วประมาณเออสิบ สิบเพชรนั่นเองนะครับผมทุกคนซึ่งซึ่งผมลองดูมาแล้วประมาณเปิดประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมทุกคนก็คือได้ หนึ่งพัน เพชรนั่นเองนะครับผมบวกกับไอคูณสองนะฮะเป็น เอ่อ สองพัน เพชรนั่นเองนะครับผมซึ่งคุ้มมากนะฮะเพื่อแลกกับค่าไฟนะครับผมทุกคน ซึ่งผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะฮะถึงอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตก็ได้นะฮะแบบ เขาระเบิดอะไรเงี้ยนะครับทุกคนซึ่งเออก็ใช้งานแร่แหละ แต่สำหรับผมผมก็ไม่กล้าเปิดดีกว่านะฮะเพื่อแบบเป็นการ safety บ้านนะฮะเออเดี๋ยวบ้านกูพังนะครับทุกคนก็คือตามนั้นแหละครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ผมปิดคลิปเพียงเท่านี้นะฮะเราแค่มาบอกข้อมูลเฉยๆไงก็ตามนี้แหละฮะสำหรับ CODE ก็อยู่ใต้ด้านล่าง description นะครับผมทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมก็ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย